ฉีดให้โฟมนะครับ ให้มูสโฟมออกมาถึงข้างหน้าเลยนะครับแค่นี้พอนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง นะ ฉีดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้มีกลิ่นหอมนะครับมูสโฟมตัวนี้จะเข้าไปทำความสะอาดช่องแอร์ตรงนี้ แล้วก็ไหลไปทำความสะอาดคอยล์เย็นที่อยู่ข้างในคอนโซล ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะไหลออกไปท่อน้ำทิ้งของแอร์เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผ่านมา 1 ชั่วโมง เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับตรงนี้ละลายไปหมดแล้วนะครับ ผ่านท่อน้ำทิ้งไปหมดแล้ว นี่เปิดแอร์ออกมาแล้ว โอ้โห เย็นทันทีนะครับ เย็นฉ่ำมากนะครับ แล้วก็ กลิ่นหอมด้วยกลิ่นหอมเลมอนกลิ่นบุหรี่กลิ่นอับหายหมดเลย สำหรับแอร์บ้านนะครับ เปิดฝาครอบขึ้นมาก่อน แล้วก็ดึงแผ่นฟิลเตอร์ออกนะครับ นี่ ดึงแผ่นฟิลเตอร์ออกทีนี้ก็สเปรย์ฉีดได้เลยนะฮะนี่ฉีดแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ โอเคฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวมูสโฟมพวกนี้นะครับก็จะทำความสะอาดแผงคอยล์เย็นพวกนี้ แล้วก็จะไหลลงสู่ท่อน้ำทิ้งแอร์เองนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันทำความสะอาดไปก่อนครับ โฟมละลายหมดแล้วนะครับ สะอาดมากเห็นไหมครับไหลลงสู่ท่อน้ำทิ้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ใส่ฟิลเตอร์กลับที่เดิม แล้วก็เปิดแอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้แอร์สะอาดมาก แล้วก็หอมสดชื่นมากนะครับ ตอนนี้หอมกลิ่นเลมอนครับ ปิดให้เรียบร้อย เปิดแอร์ได้เลยกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นอับแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่วยได้นะครับ หอมสดชื่นมากครับ หอมกลิ่นเลมอน แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ปริมาณ 500 ml กระป๋องหนึ่งใช้ได้ 2-3 รอบเลยนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ